สวัสดีค่ะ นารีพยากรณ์ค่ะ วันนี้แม่หมอเพิ่งกลับมาจากไหว้พระราหูเนาะ ก็ หลังจากที่โดนราหูถีบส่งมาเนี่ยก็ กระอักไม่ได้ต่างจากคุณสักเท่าไหร่นะคะ ก็บางคนก็ โดนหนักโดนเบาก็ว่ากันไปครอบครัวแม่หมอนี่ก็ป่วยกันแบบไล่คนไปเลยนะ ก็โดนเหมือนกันแหละค่ะ แล้วเราก็ไปไหว้พระราหูกันเนาะส่งสิ่งที่มันไม่ดีออกไปให้หมดเพื่อที่ว่าสิ่งที่ดีจะได้เข้ามาแทนที่เนาะวันนี้แม่หมอจะมาดูของลัคนาราศีสิงห์นะคะ ลัคนาราศีสิงห์ทั้งราศี วันที่ตามตะวันตกหรือแบบไทยนะคะถ้าคุณถือแบบตามไทยหรือตะวันตกคุณสามารถเข้ามารับฟังรับชมได้นะคะ เรามาดูดีกว่าสิงห์นะติดแหงกอยู่ในราหูมานาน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 เป็น นานจะเป็น10 ปีแล้วมั้งเนาะแทบจะไม่ได้ชูคออ้าปาก ถ้าเป็นปลาก็แบบว่าพังงาบพังงาบอะจะตายไม่ตายแหละอย่างนั้นนะคะรอบนี้ราหูถีบส่งเหมือนถีบคุณย้ายคุณไปเปลี่ยนน้ำถังใหม่เปลี่ยนกระมังถังใหม่เปลี่ยนจากน้ำที่มันแบบสกปรกน้ำที่มันไม่มีออกซิเจนอะถีบคุณส่งไปที่น้ำที่มันสะอาดไปสู่โลกกว้างไปสู่มหาสมุทรไปสู่อะไรที่มันแบบสดชื่นอาหารการกินอุดมสมบูรณ์เลยนะ คาดว่าถีบรอบนี้มันต้องมีอะไรที่ดีๆบ้างแหละนะสำหรับคนลัคนาราศีสิงห์ เรามาดูดีกว่า จะมีเรื่องราวดีๆนับจากนี้ไปอีกประมาณ18 เดือนเนาะนับจากนี้ไปอีก18 เดือนก็ปีกว่าเชียวนะ18ก็เกือบ2 ปีเชียวนะคุณ ดูดีกว่าให้เป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่ง ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะดูไว้เพื่อเป็นแนวทางนะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์กดแชร์และทุกคอมเมนต์นะคะกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปเนาะ ดูสิ ราหูย้ายออกแล้วเป็นอย่างไรบ้างคนสิงห์โอ้โหเดอะเดทจบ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  จบสิ้นบ่วงกรรมนะจบกันเสียที ความทุกข์ทรมาน ก่อนหน้านั้นนะไม่ว่าตอนนี้คุณจะอายุสักเท่าไหร่นะ อาจจะอายุล่วงเลยมันจะถึงวัยกลางคนบางคนอาจจะ60 70 80แล้วก็แล้วแต่แม่หมอเชื่อว่า คุณน่ะผ่านวิกฤตแบบว่า ทุกข์ระทมขมขื่น ความสูญเสียความผิดหวังความพังทลายนะในชีวิตอ่ะมาแบบ โชคโชนนะคะมาแบบโชคโชนแหละ โดยเฉพาะเรื่องของความรักเข้าใจว่า มันไม่เคยได้อะไรสมหวังก่อนหน้านั้นนะคุณพยายามทำอะไรมาก็ตามสุดท้ายแล้วมันก็กลายเป็นป่าช้าสำหรับคุณ สุดท้ายแล้วมันก็เหมือนแค่เป็นแค่ความฝันค้างในอากาศที่มันไม่สามารถที่จะไปจับต้องได้ เหมือนมันเป็นแค่ความฝันแล้วก็เป็นฝันร้ายซะด้วยสิ ในอดีตที่ผ่านมานะเราพูดถึงช่วงราหูถีบส่งเราอ่ะเขาถีบส่งสิ่งเหล่านี้ออกไปนะคะ อะไรที่คุณคาดหวังอยากจะได้แต่คุณไม่เคยได้เลย มันไม่เคยได้อะไรที่คุณอยากจะได้อะ เพราะฉะนั้นแม่หมอก็บอกอย่างนึงว่าคุณสิงห์ขาคุณไม่ต้องไปหวังอะไม่ต้องไป ฝันฝันได้แต่อย่าไปคาดหวังว่าจะต้องได้ฝันเพื่อให้เรามีกำลังใจว่าอยากจะไขว่คว้าไปให้ถึงแต่ไม่ต้องคาดหวังว่าเราจะไปคว้ามันมาได้นะคะแล้วคุณถึงจะสุขสมหวังนะ แต่ Chariot เห็นไหมคุณจะมีการเปลี่ยนแปลง โยกย้ายเดินทางอย่างที่แม่หมอบอกเวลาถีบคุณรอบนี้มันไม่ได้ให้คุณถีบแล้วอยู่กับที่นะเหมือนกับน้ำถ้าคุณเป็นปลาอยู่ในน้ำน้ำที่คุณอยู่นะมันเป็นน้ำที่ขาดออกซิเจนนะมันเป็นน้ำที่มันมีแต่สารกัมมันตรังสีอ่ะมันมีแต่สิ่งสกปรกสิ่งโสโครกอยู่นะเพราะฉะนั้นคุณต้องย้ายภูมิลำเนาใหม่ อ้าวไม่มีบ้านจะให้ย้ายทำไงอ่ะแม่หมอปรับฮวงจุ้ยใหม่สิคะ ปรับที่นอนใหม่ปรับห้องพระใหม่ปรับสวนใหม่ปรับอะไรก็ได้ให้มันเหมือนกับคุณได้รื้อบ้านทำบ้านใหม่อ่ะ บางทีการจัดบ้านใหม่ทั้งหลังมันก็เหมือนกับคุณย้ายบ้านออกแล้วแล้วก็ ย้ายเข้าใหม่ก็เหมือนกันนะปรับพระปรับอะไรใหม่จัดนู่นจัดนี่จัดนั่นใหม่ให้มันดูสวยงามก็ได้นะคะกรณีที่คุณไม่มีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงอะไรนะคุณสามารถโยกย้ายไปในตัวเองได้ ก่อนหน้านั้นใครหลายๆคนคงเหมือนแม่หมอเป็นโรคซึมเศร้าเนาะบางคนก็เป็นโรคแพนิคเครียดมีแต่ความกังวลด้วยการเงิน ที่มันมีแต่สองเหรียญอะ หมุนซ้ายชนขวาเนาะหมุนจนบางทีคุณก็อาจจะแทบจะไม่มีกินอ่ะแล้วก็คล้ายๆกัน แต่ไม่เป็นไรนะคะ ราหูมันถีบออกมันต้องมีอะไรที่ส่งผลดีกับเราบ้างจากการเงินที่มันติดขัดความรักที่มัน ไม่สมหวังมีแต่คนปองร้ายบางคนเจอแต่ภูตผีวิญญาณ เจอแต่คุณไสยมนต์ดำเหมือนแม่หมอ บางคนก็ เจอแต่คนรอบทิศที่เหมือนอสรพิษ ไม่ คือผีเนี่ย บางครั้งอ่ะก็ยังไม่ได้น่ากลัวเท่ากับคนนะแม่หมอว่า บางที อสูรที่มันมาในร่างของคนมันก็น่ากลัวไม่ได้แพ้กับ อสูรที่มันไปแฝงร่างของผีหรอกค่ะแม่หมอว่ามันก็พอๆกันนะไม่ว่าจะเป็นคนหรือว่าจะเป็นผีเนี่ยสิ่งที่คุณเจอมามันก็หลอกหลอนคุณได้พอสมควรเลยค่ะ ทำให้คุณเครียดได้นั่นแหละ The High Priestess นะ The Justice The Temperance บ่งบอกถึงการเปลี่ยนแปลงนะ การโยกย้ายการพลิกผันชีวิตครั้งใหม่เหมือนตายแล้วเกิดใหม่นะคะ มันเหมือนกับแรงของราหูรอบนี้เขาจะผลัดชีวิตคุณเหมือนต้นไม้ที่ใกล้จะตายแล้วก็ผลิดอกออกผลให้คุณใหม่ผลิใบออกใหม่นะหนึ่งไม้เท้าที่ผลิใบออกใหม่แบบนั้นแต่ว่ามันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบ พลิกผันนะเปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนแบบกรอบแนวความคิดไปเลยนะเปลี่ยนวิถีชีวิตบางคนอาจจะเปลี่ยนวัฒนธรรมเปลี่ยนประเพณีเปลี่ยนงานเปลี่ยนรูปแบบของงาน บางคนอาจจะจากค้าขายหน้าร้านเข้าสู่โลกออนไลน์ไปเลยอย่างเงี้ยมันจะเป็นการเปลี่ยนถึงระดับกรอบแนวความคิดที่คุณจะลุกขึ้นมา ทำอะไรใหม่ๆอะค่ะที่มันไม่เหมือนเดิมอะไม่ว่าจะเป็นงานไม่ว่าจะเป็นคนไม่ว่าจะเป็นธุรกิจอะไรก็ตามอะการใช้ชีวิตความเป็นอยู่หรือเมือง จากที่คุณเคยอยู่ในเมืองคุณก็อาจจะโยกย้ายได้โยกย้ายถิ่นฐานไปในที่ที่มันเป็นแหล่งธรรมชาติก็ได้นะคะ ยังไงยังไงก็จะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เงินมันขยับเพราะถ้าเขาบอกว่าคุณยังติดแหงกอยู่ที่เดิมการเงินคุณก็จะติดแหงกอยู่อย่างนั้นมันเหมือนเป็นสุสานอะ ใบแรกมาก็สุสานเลย มันเหมือนเป็นสุสานที่พร้อมจะฝังคุณอยู่ตรงนั้นถ้าคุณยังอยู่ตรงนั้นแล้วไม่เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะการเงินคุณก็ถูกฝังไปด้วยไงมันไม่ขยับเนี่ยเขาบอกคุณต้องเดินทางต้องเดินทางต้องโยกย้ายนะคะ อย่างน้อยถ้าคุณไม่ได้ย้ายบ้านงานที่คุณจะได้ครั้งใหม่มันก็ต้องเป็นงานที่เกี่ยวกับการเดินทางเกิดขึ้นนะคะ คือเขาบอกว่าคุณต้องลุกขึ้นมากระฉับกระเฉงอะ อย่านิ่งอยู่กับที่ถ้านิ่งอยู่กับที่มันก็เหมือนน้ำที่มันไม่มีออกซิเจนหมุนเวียนนะคะคุณต้องขยับ เคลื่อนย้ายตัวเองนะคะ ลุกขึ้นมาทำนู่นทำนี่ทำนั่นนะคะแล้วโชคลาภ ชะตามันถึงจะหมุนพลิกให้คุณได้นะคะเป็นแบบนี้นะ ดูสิแล้วยังไงต่อ สองดาบ ธุรกิจที่คุณทำนะไม่ว่าจะเป็น import export นะหรืองานเกี่ยวกับข้าราชการใดๆก็ตามคุณมีเกณฑ์จะได้โยกย้ายถิ่นฐานมีเกณฑ์จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งแต่อาจจะต้องไปต่างถิ่นแดนไกลหรือบางคนอาจจะย้ายไปต่างถิ่นแดนไกลเลยไปทำงานต่างประเทศหรือบางคนอาจจะได้โยกย้ายจากต่างประเทศกลับเข้ามาสู่ประเทศเราอย่างบางคนที่ไปอยู่อิสราเอลหรือปาเลสไตน์ไปเจอกับ สงครามมัจจุราชไปอยู่ตรงนั้นคุณก็อาจจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายกลับมา ก็เป็นการเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่มันจะเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นไงจิตสัมผัสของคุณ ลึกๆในใจคุณองค์ของคุณเจ้าที่เจ้าทางของคุณเนี่ยเขาจะสื่อกับคุณเองนะคะว่า ให้คุณไปทางไหนทำอะไรทำยังไงให้เชื่อในจิตสัมผัสของตัวเองนะคะแล้วก็ทำตามนั้นมันจะเกิดการเปลี่ยนแปลง สี่ไม้เท้าเนี่ยคุณจะได้หลายๆคนอาจจะได้กลับมาอยู่กับครอบครัวนะ คุณจะมีชีวิตจากที่ก่อนหน้านั้นอะ ล้มลุกคลุกคลานพเนจรเซซัดไปมาน่ะคุณจะมีที่อยู่ที่ปักหลักอาศัยที่มั่นคงหมายความว่าคุณมีเกณฑ์จะได้อสังหาริมทรัพย์ได้นะคะหรือหลายๆคน อาจจะมีเกณฑ์ได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสสร้างครอบครัวกับคู่ของคุณจากต่างถิ่นแดนไกล คู่จากต่างถิ่นแดนไกลที่คุณรอเขาแบบเหงาหงอยมานานเนี่ยแล้วไม่ติดต่อมาหรือว่ายังไม่รู้ว่าเป็นใคร คนคนนั้นจะมีความชัดเจนกับคุณในเรื่องของความรักนะงาน ความรัก ค่อนข้างจะถือว่าดีมากเลยแหละค่ะ คู่ของคุณจะเป็นต่างคนต่างถิ่นต่างแดนคุณอาจจะมีเกณฑ์ได้โยกย้ายไปต่างถิ่นต่างแดนได้ด้วยหลายๆคนราหูถีบรอบนี้เนี่ยมันแรงซะจนแบบสะบักสะบอมจนคุณปล่อยวางบรรลุโสดาบันได้ก็ได้นะ ยังไงต่อไอ้ The Tower โอ้โหมาPage of Wands สิ่งที่คุณรอคอยสิ่งที่คุณรอคอยที่คุณคิดว่า มันคงจะไม่ได้แล้วแหละ มันคงจะสูญเปล่าแล้วมั้ง คุณจะได้มาแบบไม่คาดคิดแบบไม่คาดฝันนับจากนี้ไปก่อนหน้านั้นชีวิตคุณเจอ The Death อะความทุกข์ระทมขมขื่นอะ มันไม่ใช่ทุกข์แค่ปี2ปีป่ะบางคนทุกข์เป็น10 ปีนะ นับจากราหูเคลื่อนออกไปอีก18เดือนเนี่ย ไปอีกปีกว่าเนี่ยคุณจะเจอความสำเร็จ เจอคู่ครองได้แต่งงานปุบปับได้งานปุบปับได้เลื่อนขั้นตำแหน่งแบบปุบปับทุกอย่างได้มาแบบกระทันหัน ได้มาแบบไม่คาดคิดคุณอาจจะเปลี่ยนงานเปลี่ยนวิถีการทำงานแบบปุบปับแล้วคุณจะต้องเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ตัวเองอะเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนรูปแบบการดำเนินชีวิตของตัวคุณเองใหม่ด้วยนะบางคนอาจจะไปแต่งงานไปกับชนชาติอาหรับ หรือชนชาติอื่นๆและประเพณีวัฒนธรรมของเขามันไม่เหมือนกันนะคะคุณก็อาจต้องเปลี่ยนวิถีชีวิตของคุณใหม่เลยพวกน้ำหอมเครื่องสำอางเครื่องแต่งกาย <coughs> ขนบธรรมเนียมต่างๆอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบบ เขาเรียกอลหม่านฉุกละหุกอะค่ะ แต่มันเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นนะ ต่อดีกว่าแล้วยังไงต่อเลย ใครที่สุขภาพไม่ดีคุณก็มีเกณฑ์ว่าสุขภาพจะค่อยๆฟื้นฟูนะเพราะเหมือนบ่วงกรรมเคราะห์กรรมมันจะเริ่ม ออกไปจากคุณไงภูตผีวิญญาณทั้งหลายนะเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายก็จะเริ่มปลดปล่อยคุณนะคะ พลังงานของเจ้าที่เจ้าทางคุณจะเข้มแข็งขึ้นนะคะไพ่กระโดดออกมาเองใครที่รอคอยคนรักอยู่เนี่ยคุณจะได้เจอ คู่ของคุณเห็นไหมคู่ twin flame ที่คุณรอคอยคู่คนนี้จะมาสร้างความมั่งคั่ง สร้างความร่ำรวยให้กับคุณคือคุณจะได้อยู่แบบเศรษฐีนี พูดง่ายๆก็คือคุณจะได้ระดับเจ้าสัวมาหรือไม่ก็ถ้าไม่ใช่เจ้าสัวเขาก็มีธุรกิจมากมายนะคะที่จะทำให้คุณอยู่แบบคุณนายได้หรือคุณผู้ชายอาจจะได้เจอคุณนายก็ได้นะได้เปลี่ยนชีวิตของตัวเองใหม่มีครอบครัวที่มั่นคงอ่ะแล้วมันเป็นรักที่คุณกับเขาผ่านบททดสอบมาเรียบร้อยนะ เป็นคู่ที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลกันเป็นคู่ที่ มีชีวิตขนบธรรมเนียมประเพณีอย่างที่แม่หมอบอกทุกอย่างที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวแตกต่างกันราวสิ้นเชิงเลยค่ะแต่ในความรู้สึกของพวกคุณเนี่ยมันกลับอยู่ด้วยกันได้นะรักกันได้ บางครั้งก็อาจจะเป็นคนรัก <coughs> คนรักเก่าในอดีตคุณที่เคยทะเลาะที่เคยจบสิ้นไป ที่เคยจบแบบทุกข์ระทมขมขื่นไปนะก็มีเกณฑ์จะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์มาง้อมาคืนดีมาปรับความเข้าใจนำไปสู่การร่วมธุรกิจและครองคู่กัน จนแก่เฒ่านะสี่ไม้เท้านี่ส่วนใหญ่จะอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่าด้วยความเข้าอกเข้าใจนะคะมันจะมีทุกสิ่งทุกอย่างอะไรที่มันไม่ดีอ่ะมันจะกลับเข้ามาสู่ความสมดุลในชีวิตของคุณเนี่ยมีการปรับความเข้าใจกันในเรื่องของคนใครที่โดนดำเนินคดีโดนใครโกงอะไรเงี้ยคุณก็มีสิทธิ์ที่จะชนะคดีความได้หลังจากราหูมันเคลื่อนออกรอบนี้นะ พลังงานดีนะคะThe Sun โอเคแหละอ่ะ Nine of Cups จบที่ตรงนี้นะ ความรักของคุณเห็นไหมคุณจะสุขสมหวังชีวิตคุณจะ ใบแรกที่คุณได้ตอนมฤตยูอยู่ในชีวิตคุณนะคุณราศีสิงห์คุณลัคนาราศีสิงห์เห็นไหมคุณเป็น The Death 10 กว่าปีที่ผ่านมาจะ20 30 40 50 ปีที่ผ่านมาเป็น The Death แต่หลังจากมฤตยูถีบคุณรอบนี้ถีบแรงด้วยนะบางคนอาจจะบาดเจ็บบางคนอาจจะสูญเสียเงินทองบางคนอาจจะสูญเสียคนที่รักไปเลยก็ได้ บางคนอาจจะ เจ็บป่วย เรื้อรังเจ็บป่วยของหายอะไรก็แล้วแต่มันจะมีหมดนะคะทำให้คุณรู้สึกอุ้ยเจ็บใจทำไมฉันต้องมาโดนอะไรแบบนี้นะคะมันจะมีตรงนั้น แต่หลังจากมฤตยูเคลื่อนออกคุณดูสิ The Sun น่ะ The Sun น่ะ คุณได้ The Sun มาชีวิตคุณจะพลิกด้านน่ะ The Temperance การพลิกการเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ The Tower เปลี่ยนแบบปุบปับ เปลี่ยนแบบคุณไม่คาดคิดคุณไม่คาดฝันและคุณจะคาดไม่ถึงด้วย จากความเป็นสามัญชนอาจจะขึ้นไปสู่ความเป็นมหาเศรษฐีความเป็นมหาเศรษฐีความมีชื่อเสียงความเจริญรุ่งเรืองความสำเร็จในทุกๆด้าน ไม่ว่าคุณจะถามคู่คู่ก็หล่อสวยมีชื่อเสียงมีบารมี มีอำนาจมีเงินทองแล้วเป็นคู่แท้คู่ twin flame ของคุณด้วยนะ ไม่ว่าใครที่จะรอพบคนใหม่ใครที่รอคนเก่าของคุณ เดินทางมาหาใครที่รอคนเก่าที่ทะเลาะกันไปจบกันไปแล้วกลับเข้ามาในความสัมพันธ์มีค่ะสุขสมหวังทั้งหมดเลยนะ ใครที่อยากจะบรรลุโสดาบันบรรลุใครที่อยากจะชนะคดีความชนะนะคะได้มาทุกๆอย่างจะได้มาตามที่คุณปรารถนาเลย Knight of Cups นะคะ มันเหมือนกับ จากคุณอยู่ในหุบเหวนรกภูมิมานานนานเหมือนถูกลงโทษอยู่ในนรกอะวนวนวนอยู่อย่างนั้นอะสุดท้ายคุณมาเจอทุ่งลาเวนเดอร์ อิทธิพลของ ราหูรอบนี้มันเป็นอิทธิพลแห่งความจบสิ้นตายแล้วเกิดใหม่เพราะมันมีอิทธิพลของจันทคราสและสุริยคราสเข้ามาหนุนพลังมันเขาเรียกว่ายกกำลังสองอะคุณ ยกกำลังสองนั่นหมายความว่าสิ่งดีๆที่คุณจะได้มามันก็ยกกำลังสองเพราะก่อนหน้านั้นความทุกข์ที่คุณเจอมันก็ยกกำลังสองสามสี่ไปเรียบร้อยแล้วใช่ปะ รอบเนี้ยทั้ง The Sun มานี่คุณเตรียมตัวข่าวดีทั้งเรื่องของความรักการแต่งงานการมีชื่อเสียงความมั่งคั่งความร่ำรวย ความมั่นคงบางคนก็อาจจะได้งานที่แบบมีคนมียศศักดิ์สูงอ่ะ หรือได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปสู่คนยศศักดิ์สูงอาจจะเป็นถึงระดับเชื้อพระวงศ์เลยก็ได้นะ คนที่อยู่สายการเมืองก็ได้หรือพวกบันเทิงก็ได้นะคะดาราศิลปินนักร้องทั้งหลายแหละคุณก็จะแบบ เขาเรียกว่าไประดับ go inter ได้นะคะงานใดๆธุรกิจใดๆที่คุณทำเอาไว้นะถ้าเป็นโลกโซเชียลนะมันจะได้รับชื่อเสียงตอบรับแบบกระจายในวงกว้างได้เร็วมากสินค้าที่คุณขายไปก็จะมีคนตอบรับมีเงินมีทองเข้ามาให้คุณอยู่ได้แบบเป็นคุณนายอะค่ะ แต่ส่วนหนึ่งเขาบอกว่าคุณก็ต้องลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงด้วยนะคะเพราะถ้าคุณไม่ลุกขึ้นมาเปลี่ยนเขาจะถีบคุณให้เปลี่ยนอีกรอบหนึ่ง เวลาถีบส่งนี่มันเจ็บเนอะแค่คนถีบธรรมดาเรายังเจ็บเลยดาวถีบทีแรกน่าจะบอกให้เพราะฉะนั้นรีบลุกขึ้นมาเปลี่ยนค่ะวันนี้ราหูย้ายแล้วเนาะ โอเคนะก็ขอให้สุขสมหวังตามหน้าไพ่นี้นะแม่หมอก็เป็นคนหนึ่งที่โดนอิทธิพลดาวราหูมา จนถึงทุกวันนี้แหละค่ะก็คิดว่ามันคงจะถีบออกเรียบร้อยแล้วรอบเนี้ย แล้วเราก็จะมาเจอ The Sun กัน The Sun นะราชินีเหรียญกันแล้วเราก็จะมาเจอ True Love ด้วย True Love ของแม่หมอนี่คงไม่มีแล้วมั้ง <laughs> มีแต่เทพเทพแต่ของคุณเนี่ยสุขสมหวังนะคะโอเคค่ะก็รับพลังงานหน้าไพ่ตามนี้เลยเนาะขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ